ขบวนด่วนที่ 84 อันนี้แอดอยู่ในย่านของ สถานีบ้านโป่งนะครับ เดี๋ยวจะมีขบวนรถเข้ามานะครับ เห็นไฟแต่ไกลแล้วนะครับ ขบวนรถด่วนที่ 84 นะครับ ต้นทางตรังไปทางสถานีบางบำรุนะครับ นี่ก็เป็นสถานีบ้านโป่งหลังเก่านะครับ ถ้าหลังใหม่จะเลยไปประมาณ 100 เมตรนะครับ เราจะเห็นว่ามีการวางทางเพิ่มนะครับ หลังจากที่รื้อทางหลีก ของ สถานีบ้านโป่งออกไปนะครับ เพื่อบดอัดนะครับ ในโครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ กำลังจะ เข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยฮิตาชินะครับ number อะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ฮิตาชิ 4520 นะครับทำขบวนด่วนที่ 84 ตรังบางบำรุนะครับ Hitachi 4520 นะครับ ทำขบวนด่วนที่ 84 นะครับ นี่นะครับขบวนที่ 84 นะครับ ต้นทางตรังไปทางสถานี บางบำรุนะครับ จอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ มีปรับอากาศชั้น 1 มา 1 คันนะครับ แล้วก็ปรับอากาศ ชั้น 2 นะครับ มา 4 คันนะครับสำหรับขบวนด่วนที่ 84 นะครับ ตรัง บางบำหรุนะครับ ทำขบวนโดย Hitachi 4520 นะครับ วันนี้ขบวนด่วนที่ 84 ทำเวลาดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมขบวน ด่วนที่ 84 นะครับ ตั้งแต่สถานี บ้านโป่งนะครับ จนไปหยุดนะครับ ถนนเลียบทางรถไฟที่ชุมชนบ้านเมงเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตามขบวน ด่วนที่ 84 ไปกันนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi 4520 ตัวนี้เครื่องยนต์ 2,500 แรงม้านะครับ หลังจากที่ลดเศษเทอร์โบลงนะครับ นำเข้าประเทศไทยก็ 22 คันนะครับ ตัดบัญชีไปแล้ว 1 คันนะครับ เหลือใช้การอยู่ 21 คันนะครับสำหรับ Hitachi นะครับ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ส่งเข้าประกวดนะครับ สนนราคาก็อยู่ประมาณเกือบ 76 ล้านบาทเลยทีเดียว ถ้าเทียบกับเจ้าปู่ GEK นะครับ ปู่ GEK 4,600,000 บาท ใน นำเข้ามาเมื่อปี 2507 นะครับ เจ้าปู่ GEK นะครับ ก็ ราคาก็ถูกนะฮะแล้วก็ใช้การได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้านะครับ ที่ร่วมสมัยนะครับ จากอดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ 4 ล้านกว่าบาท ถ้าเทียบกับเจ้าฮิตาชิ หัวหนึ่งนะครับ คันหนึ่งนี่ 70 กว่าล้านเลยฮะ เกือบ 76 ล้านบาทเลย ซื้อปู่ GK ได้เกือบ 20 คันเลยนะครับ นี่นะครับ ขบวนด่วนที่ 84 นะครับ ต้นทางตรังไปทางกรุงเทพนะครับ มีรถนอนปรับอากาศชั้น 1 มา 1 คัน แล้วก็รถนอนปรับอากาศชั้น 2 นะครับ มา 4 คันนะครับสำหรับด่วนที่ 84 เดี๋ยวดูเจ้าฮิตาชินะครับ พาขบวนด่วนที่ 84 นะครับ วิ่งบนรางแล้วสวยงามแค่ไหนนะครับ เจ้าฮิตาชินี่มี ระบบห้ามล้อแบบ ถังทรายนะครับ ขนาด 550 ลิตรนะครับ ก็จะมากกว่า รถจักร GEA นะครับ ที่มีถังทราย 450 ลิตรนะครับ เจ้าฮิตาชินี่ก็จะมีมากกว่า 100 ลิตรเลยนะ สัญญาณ ระฆังดังแล้วนะครับ หวีดเหมือนคนเป็นหวัดเลยครับ ขบวนด่วนที่ 84 เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ แอดจะตามถ่ายจนถึงชุมชนบ้านเมงนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโค้งยาวๆนะครับ บริเวณหน้าโรงเรียนสารสิทธิ์ นะครับ เดี๋ยวแอดจะ ตามยาวๆไปถ่ายให้เพื่อนชมกันนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ สะท้อนกับแสงแดดนะครับ นี่นะฮะมีรถนอนปรับอากาศชั้นหนึ่งมา1คันนะฮะอย่างที่แอดบอก แล้วก็มี ชั้น2มาทั้งหมด4คันนะครับ สวยงามเลยทีเดียวเวลาเข้าโค้งหน้าโรงเรียนสารสิทธิ์แล้ว เดี๋ยวแอดจะพาตามไปยัน ชุมชนบ้านเมงนะครับ ชุมชนที่แอดอยู่นะครับ เวลาสะท้อนกับแสงแดดนี่สวยงามมากๆเลยนะครับ จริงๆรถไฟไทยเนี่ยก็มีเสน่ห์นะครับ ที่5เมตรทีเดียวนะครับสำหรับขบวนด่วนที่ 84 นะครับต้นทางตรังไปทางกรุงเทพนะครับ ผ่านชุมชนบ้านเต็งไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ